คุณเคยไหมครับ ความรู้สึกที่เหมือนแบตเตอรี่ใกล้หมด เติมเท่าไรก็ไม่เต็มสักที ชีวิตมันเหมือนวิ่งมาราธอนที่มองไม่เห็นเส้นชัยข้างหน้า ผมเข้าใจดีครับ เพราะผมเองก็เคยเป็นแบบนั้น เมื่อก่อนผมทำงานหนักมาก แทบจะไม่ได้พักผ่อน คิดแค่ว่าต้องทำให้ได้ ต้องไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่ยิ่งทำก็ยิ่งรู้สึกเหนื่อย ยิ่งเร่งก็เหมือนเดินอยู่ในเขาวงกตที่หาทางออกไม่เจอ จนวันหนึ่ง ผมรู้สึกว่าตัวเองหมดไฟ ทำอะไรก็ไม่สนุก รู้สึกว่าชีวิตมันว่างเปล่า ผมจำได้ว่าวันนั้นผมตัดสินใจหยุดทุกอย่าง แล้วออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ มองดูเด็กๆวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน มองดูคู่รักนั่งคุยกันอย่างมีความสุข ผมเริ่มคิดทบทวนตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตกันแน่ แล้วผมก็ได้คำตอบครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่การไปให้ถึงเป้าหมาย แต่คือการมีความสุขในระหว่างทาง การได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ การได้ทำในสิ่งที่เรารักต่างหาก ผมเริ่มปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ เริ่มจัดสรรเวลาให้ตัวเองมากขึ้น แบ่งเวลาให้กับการพักผ่อน การออกกำลังกาย การทำกิจกรรมที่ชอบ และที่สำคัญที่สุด คือการให้เวลากับคนที่เรารัก ผมพบว่าเมื่อร่างกายและจิตใจเราได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ เราจะกลับมามีพลังอีกครั้ง พลังที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา พลังที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และพลังที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดจากความเร็วที่เราวิ่ง แต่จากความสุขที่เราได้รับในทุกย่างก้าวจำไว้ว่าเหนื่อยได้ครับ มันเป็นเรื่องปกติของชีวิต แต่ขอแค่คุณอย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่งหมดหวัง เพราะตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ตราบใดที่ยังมีแสงสว่างในหัวใจ เวลายังไม่หมดครับ คุณยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้าครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณ